ละเอียดมียาแก้สังคังบ่
มึงเป็นสังคังติ
อืม
ว้าย
เจ้ามียาบ่
เอ้า
แต่ว่าเจ้าจะบอกผู้ใดได้ว่าคอยเป็นสังคัง
เฮ้ยกูบ่บอกกูได้สิเหยียบเหยียบไว้นี่เลย ท้ายมันเบิดเด้อถ้าเสาเลี้ยงเด้อ
ครับ
เป็นสังคังบอก
ไอ้ต้นจะเป็นสังคังบ่
อ้าวปอบดำ
ครับ
เศร้าแล้วบ่สังคังมึงอ่ะ
เศร้าแล้วบ่สังคังอ่ะ
เอาลุง เศร้าระบอสังคังมึงนะ รักษาเด้อ
สังคังวะ เศร้าแล้วเป็นสังคังวะ ไปหาหมอเด้อ
แม่งเอ้ยกูบอกว่าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าให้ไปฟัง ได้เกียรติแม่ง เออกูเป็นสังคัง